สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เราก็จะมีไพ่ชุดใหม่ รู้สึกจะมาประมาณปลายปี สองพันสิบเก้า นี้เองนะคะ Modern Witch Tarot Deck by Lisa Sterle นะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนด้านข้าง หน้าปกนี้ก็จะเป็นไพ่ข้างใน เออ หน้าไพ่ของข้างในนะคะ The Magician นี่ก็จะเป็น The Hermit ส่วนนี้ก็จะเป็น Temperance กล่องมีความหนาแล้วก็มั่นคงดูใช้ได้นานนะคะ ไม่พังง่ายนะคะ ชอบมากเลย ด้านหลังกล่องนี้ก็จะเป็นหน้าไพ่คร่าวๆที่มีอยู่ข้างในเด็กนี้ ส่วนข้อมูลที่โชว์ในหลังกล่องนี้ก็จะบอกว่ามีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ และมีบุ๊กเลตอยู่ข้างในก็คือหนังสือคู่มือนะคะ และเว็บไซต์ liminal eleven dot com ที่สามารถเข้าไปดูข้อมูลของผู้ผลิตได้นะคะ ที่ลินตัดสินใจซื้อเด็กนี้เพราะสีสันสวยงามสีพาสเทลเนอะดูสิคะ และอย่างที่สองก็คือมันเป็นโชว์ routine ของการเป็นเอ่อ witch นะคะ ก็คือการเป็นแม่มด จะเป็น kitchen witch electric witch เอ่อ dark witch green witch อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ลินก็ให้ความสนใจอยู่แล้วนะระยะเวลาหนึ่ง เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ witch จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจกับลินมากนะช่วงนี้นะคะ เรามาดูข้างในกันดีกว่า ข้างในนี้ก็จะมีนี่เลย บุ๊กเลตหนังสือคู่มือของมันมาตรฐานทำดีมากเลยค่ะ คือปกแข็ง แล้วก็สีสันพาสเทลสวยงามอย่างที่บอกไปเรียนซื้อเพราะสีพาสเทล ข้างในนี้ก็จะเป็นสีขาวดำ ก๊อปปี้ทั่วไปเนาะ เนื้อหาข้างในก็จะมี introduction ก็คือการแนะนำเนาะว่าที่มาที่ไปของไพ่เป็นยังไง Major Arcana ยังไง Minor Arcana เป็นแบบไหน การอ่านไพ่ การวางตำแหน่งไพ่ แล้วก็ extra card นะคะ ที่มีอยู่ข้างในเนาะ โอเค สีสันสวย สีสันไพ่สวยงามจริงๆนะคะ แต่เสียดายที่หนังสือคู่มือแนะนำของเขาเป็นสีขาวดำ แต่ก็ไม่เป็นไร เนื้อหาข้างในของมันนี้ด้านบนก็จะอธิบายที่มาที่ไปของไพ่เนาะว่าจะเป็นยังไงที่มาที่ไป และด้านล่างก็เป็นการตีความไพ่ตัวนี้ Justice คืออะไร The Death เป็นยังไง โอเค เรามาดูไพ่กันดีกว่า โอเค เนาะหน้าไพ่ดูสิคะสีสันสวยงามมากเลย อันนี้ก็เป็นไพ่ปิดหน้าปิดหลังตามปกตินะคะ ถ้าซื้อ tarot card บ่อยๆ ก็จะมีสองใบเป็นประจำอยู่แล้วเนาะว่าอธิบายเป็นยังไงอะไรยังไงของความเป็นไพ่ใน deck นี้ อย่างใบนี้เขาก็จะบอกว่า you are a badass being full of life love and possibility through this deck may you find a path to your best self และแม้ว่าจะเจ็บสิบดาบแค่ไหน everything is fine ก็เป็นตลกขำขันของเขาเนอะจริงๆคนไทยเราก็ยากขำขันมุกฝรั่งเขาแต่ก็ไม่เป็นไร มาเรามาดูทีละใบกันดีกว่าเนาะนี่ค่ะใบแรก The Fool โอ้สีสันสวยงามมากเลย เห็นไหมคะว่าเขาเน้นพระอาทิตย์สีสดใส แล้วผู้หญิงเขาฟังเพลงใน iPhone ไม่สนใจว่าข้างหน้าจะเป็นหน้าผาจะตกไปหรือไม่ ออกเดินทางมีแค่กระเป๋าใบเดียวเนาะ สวยงามมาก ใบที่สอง Magician High Priestess โอ้สัญลักษณ์ทับทิมของเขาก็ยังอยู่ด้านหลังนะคะ สวยงามมาก และดูโมเดิร์นนะ เป็นสาวมั่นมั่นทำงาน ราชินีแห่งพระจันทร์ของเรา Empress ราชินีแห่งความอุดมสมบูรณ์เนาะ กระโปรงของนางก็จะมีเลมอน สวยงามคิดว่าน่าจะเป็นเลมอนนะคะสัญลักษณ์ของความเป็นผู้หญิง วีนัส สวยงาม Emperor ก็ยังคงความเป็น Witch อยู่นะคะ แต่ว่าก็เพื่อไม่ให้ขาดของความเป็น Emperor มาก เขาจึงใส่เขาแพะลงไปเป็นสัญลักษณ์ของราศีเมษและสัญลักษณ์ของไพ่ Emperor ค่ะสีเสื้อสีแดงก็สัญลักษณ์ของธาตุไฟและความมั่นคงเก้าอี้หินนะคะ สวยงาม Hierophant นี่เลย อืม ชอบความสักของนางค่ะ แม้ว่าจะเป็นสันตะปาปาผู้นักบุญ แต่การสักก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการความทำบุญนะคะ ณ จุดจุดนี้ นี่แสดงว่าไพ่ทางเด็กไม่ว่าจะเป็น ชายหรือหญิงก็ตาม แต่ไพ่ทั้งใบนี้ก็จะเป็นของภาพผู้หญิงทั้งนั้นเลย ยกเว้นภาพนี้เนาะ The Lovers มีความเป็นมิติ ปกติไพ่ใบอื่น The Lover ท้องฟ้าจะช่วงกลางวันนี่จะเป็นช่วงกลางคืนพร้อมดวงดาว ก็น่าสนใจ <coughs> Chariot โอ้ ขี่มอไซค์ด้วยค่ะ ปกติก็จะขับรถเกวียนเพื่อออกสู้รบเนาะ นี่ขี่มอไซค์ อืม มีความห้าวอย่างรุนแรงค่ะ ปกติก็จะถือแส้เคียนเนาะ นี่ถือไม้คทา The Witch เปรี้ยวปีด เปรี้ยวปีด Strange ไพ่ปกติเด็กทั่วไปผู้หญิงก็จะไปจับปากของสิงโตเนาะ นี่ก็จะสร้างมิติใหม่โดยการจับหัวสิงโตลูบอย่างมีความเมตตา แต่ก็อยู่ภายใต้การควบคุมนะคะ Hermit นี่เลย Hermit ปกติก็จะอยู่ใน อากาศที่เหน็บหนาว ขออภัยค่ะ มีอากาศที่เหน็บหนาวและมีความ เดียวดายในกองหิมะเนาะ แต่งานนี้คือนางจะอยู่ใน ปราสาท นี่น่าจะเป็นแล็ปท็อปนะคะ ทำงานอยู่คนเดียว ทำอะไรอยู่คนเดียว โมเดิร์นสุดๆ <coughs> Wheel of Fortune เห็นได้ชัดเลยว่า ไม่ไม่ได้มี เทพทั้งหมดสี่ทิศของ ความเชื่อของศาสนาคริสต์กรีกนะคะ แต่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขามาแทน ณ จุดจุดนี้ปี สองพันยี่สิบ การแต่งตัวของวิชเหล่านี้ก็ยังคงโมเดิร์นสำหรับเราอยู่ ไม่รู้ว่าไพ่นี้ ผ่านไปสัก สิบยี่สิบ ปียังไงหลังจากนี้ชุดพวกนี้จะยังคงโมเดิร์นหรือเปล่า อันนี้ก็ชักไม่แน่ใจ แต่ณตอนนี้ถือว่าเลิศอยู่ค่ะ Justice อืม ผมบ๊อบค่ะ สะบัดมั่นใจมาก กางเกง ลินไม่มั่นใจอะค่ะว่ากางเกงหลวมๆชุดลุยๆอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร แต่ก็จัดว่ายังคงอยู่ในการแต่งตัวยุคแฟชั่นของสมัยนี้ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนอะ The Hang One ไม่ใช่ The Hangman เนอะ The Hang One เท ชุดอะนาง ฮิปฮอปสไตล์ถูกใจ nunnalinn อย่างสุดๆเลย Death ถ้าเราสังเกตดีๆ คือ The Death เนี่ยจะไม่จ้องไปทางบุคคลที่ร้องขอความช่วยเหลือหรือร้องขอชีวิตเนาะ งานนี้เขาก็จ้องมาที่เรา เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของการสร้างไพ่ของสองเด็กของเด็กนี้นะคะ Temperance เราก็เห็นในข้างกล่องแล้วเนาะ The Devil Spock <laughs> ขออภัยจริงๆ เขาจะใส่มุกตลกแทบทุกใบในไพ่นี้ สำหรับนี้แทบทุกใบมีความตลกของเขาอยู่ The Devil มีสป็อกใส่ โหดร้ายโหดร้าย The Tower โอ้ ปกติจะเป็นคนกระเด็นออกมา จาก The Tower ที่หักนะคะ ถูกฟ้าผ่าหัก แต่งานนี้มีคนตายนะในภาพนี้ด้วยค่ะ แสดงว่าหลังการทะเลาะจะมีผู้ใดผู้หนึ่งต้องบาดเจ็บและล้มตายเนาะ โดนฆ่าทิ้ง The Star สวยงาม อันนี้ออกแนวจะกึ่งกึ่งคงภาพ The Star ใน Deck Rider Waite ทั่วไปนะคะ The Moon เอ่อ ก็แปลกดีปกติ The Moon สองข้างนี้ก็จะเป็นหมาป่าหมาจิ้งจอกเนาะ ไปถึงพระจันทร์ และตัวนี้ก็จะเป็น Lobster งานนี้ก็จะเป็น The Witch ที่ใส่หน้ากากและหันไปทาง The Moon เหมือนกึ่งกึ่งจะบอกถึงลักษณะของการเล่นบูชายัญหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ The Sun ยังคงเป็นเด็กผู้หญิง น่ารักสดใส Judgment การปลดปล่อยปกติจะมีแตรนะ งานนี้ก็แค่แบบว่า ขอพรประทานพร ไม่เป็นไรให้ไปให้อิสระ และนี่ก็ยังคงความเป็น เหล่าวิชทั้งหลาย ได้รับการปลดปล่อย The World มีความกรีดตาจิกตามอง ต่อให้เป็นรูป The World คงความเป็น Rider Waite ทั่วไป แต่ไม่คง แต่ยังก็คงไม่เปลี่ยนความเป็นโมเดิร์นนะคะ มีการจิกตาเล็กน้อย ต่อไปก็ Minor Arcana นะคะ Ace of Wands ดูเล็บนาง มีความเป็นเล็บยาวและน่าสนใจ Two of Wands มือถือ ไม่ได้แค่มองทั่วไปนางมีมือถือ ไอ้ย่า Three of Wands นางมีความ chubby หน่อยๆเนาะ เป็น modern witch ไม่จำเป็นต้องผอมตลอดไป Four of Wands เอ่อ คือ มันไม่ได้ออกจากโบสถ์อะแต่ก็คือเหมือนสองคนนี้ เขาแอบมาแต่งงานใน ในทุ่งหญ้าแถวแถวใกล้ๆเมืองหรือในใจกลางเมือง โอเคก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างครอบครัวไปละกันเนาะ ง่ายๆอย่างนี้เลย <coughs> Five of Wands คือ มังงะเป้า มันเป็นไพ่ที่ เหล่าวิชตีกันมีผ้าปิดปากเคยดูการ์ตูนอยู่บ่อยอะค่ะที่ตัว ซ่าๆหน่อยอะมันจะชอบใช้ผ้าปิดปากเนาะ มีย้อมผมด้วยอะไรด้วย ให้ความรู้สึกออกแนวแบบแก๊งสเตอร์หน่อยๆ <coughs> Six of Wands ภาพแห่งไพ่ของของการชัยชนะดูลายเสือนางและกางเกงนาง โอ้ <laughs> ขออภัย จริงๆนี่ไพ่สำรับนี้ลินยังไม่เคยใช้นะเพราะฉะนั้นการรีวิวไพ่สำรับนี้มันจะมีความตื่นเต้นตามไปด้วย ไม่ไม่ได้ทำใจยอมรับล่วงหน้าว่าความ modern ของนางมันจะเป็นแบบ เสื้อผ้าในแฟชั่นเออเสื้อผ้าบ่งบอกแฟชั่นของยุคนี้สมัยนี้ลงไปด้วยจึงมีความเซอร์ไพรส์ไปในตัว ไม่เคยมีไม่เคยมี นี่ Seven of Wands ชอบในความลายของนาง เนาะทำงานหนักแต่ก็ยังไม่หยุดสวย Eight of Wands คือไพ่ดั้งเดิมอ่ะเขามีแต่คาถา มอไซค์มันมาด้วย ไพ่นี้มันคงมันมีความเป็นเอ่อโมทีฟของมันอยู่เนาะก็คือมีความเคลื่อนไหวของมันอะ เออมอไซค์ก็ขับไปอันนี้ก็คงจะลอยตามมันมามั้ง มีความไวของนี้เมฆมันก็เลยออกปิวๆหน่อย Nine of Wands Ten of Wands Page of Knight of Wands Queen of Wands มีแมวดำด้วยเนาะสัญลักษณ์ของความเป็น The Witch King of Wands Page of Cups ความเล็บนาง ไม่ว่าจะยังไงจะไม่หยุดจิก มีความสวยความแซ่บ ไม่แปลกใจเลยทำไมไพ่สำรับนี้ถึงมีคนแบบต้องการและหวีดร้องหาซื้อ มันมีความแซ่บของมันนี้เอง Two of Cups แปลกใจตรงที่ว่าทำไมไพ่สำรับไพ่ใบนี้ ถึงไม่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงเหมือน The Lovers or the หรือว่า Devil หรือว่า The Devil ขออภัยเป็นผู้หญิงแลกไพ่ มิตรภาพมั้งกัน commitment ตีไปอย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ Three of Cups Three of Cups ฉลอง มีความเป็นชุดปาร์ตี้ นางไม่ได้ฉลองอย่างเดียวนางปาร์ตี้ Four of Cups เอ่อ นั่งท้องถนน คนให้ไม่เอา และมีมือถือด้วย ทำไมต้องติดมือถือ Five of Cups ชอบมาก ปกติจะเป็นเสื้อคลุมสีดำๆเนาะ นี่เป็นชุดดำ มีความเก๋ และถักเปียผมสมัยยุคนี้ โอ้ย ฟิน Six of Cups นี่เป็นแสดงให้เห็นชัดมากเลยเนาะว่าแบบคนอายุเยอะให้ถ้วยอายุน้อย เป็นการแบ่งปันของการให้ ถ้าแบบเป็นไพ่ Rider Waite ทั่วไป บางทีก็จะมองแบบเด็กให้กันเอง หรืออะไรยังไงนี่เป็นการฉีกออกมาให้เห็นได้ชัดว่าเป็นไพ่ของการให้ของผู้ที่อายุมากกว่าให้กับผู้ที่อายุน้อยกว่าเนาะ Seven of Cups เงินทองชัดเจน Eight of Cups ชุดตั้งใจแสดงให้เห็นว่าออกเดินทางแล้วนะ ไม่สนใจแล้วนะ Nine of Cups Ten of Cups ผู้หญิงและผู้หญิง The Witch สินะ The Witch สินะ ไม่เข้าใจ มันก็สามารถผู้ชายและผู้หญิงก็ได้ แต่คนเน้นความเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนาะ Page of Cups Knight of Cups ชอบแจ็คเก็ตนาง ไม่รู้ยังไงแต่แซ่บ Queen of Cups สีสันที่ลงให้กับ Queen of Cups นี้บอกให้รู้เลยว่าเป็นบ่งบอกถึงความเป็น The Cups เนอะมีความ emotional ธาตุน้ำ ใสๆ Ariel King of Cups นี่ก็ยังคงเป็นผู้หญิงเนอะแต่ผมสั้น มีความเป็นชิกกี้ สวยงามมีเปลือกหอยอยู่ด้านหลังเนาะเน้นถึงความเป็นธาตุน้ำ Ace of Swords ไม่มีเล็บ ภาพนี้ไม่มีเล็บ Two of Swords Three of Swords มีเลือดอาบจ้า ไม่ใช่แค่ปักอย่างเดียวและเลือดอาบด้วย ใจเลือดสีดำด้วย มีความเคลื่อนไหวของภาพ Emotion Four of Swords ภาพ Four of Swords ปกติของ Rider Waite ทั่วไปจะบ่งบอกถึงการนอนนิ่งเฉยไม่สามารถทำอะไรได้ ผู้หญิงคนนี้มีความ กุ้มอกกุ้มใจและเลือกที่จะไม่ทำอะไร อันนี้ก็เป็นภาพออกมาได้ชัดมากกว่านะคะ ว่าเป็นการนอนบนเตียงเฉยๆ ไม่ได้นอนบนโลงศพ หรืออะไรยังไงเหมือนในภาพของ Rider Waite เนาะ ซึ่งการตีความหมายภาพณจุดนี้ของ Four of Swords จะง่ายกว่าไพ่เด็กอื่นนะลินว่า Five of Swords ชุดนาง แซ่บ Six of Swords Seven of Swords Eight of Swords Nine of Swords โอ้ดูผ้าห่มนาง ไม่ใช่อะไรนะทางภาพนะผ้าห่มแย่งซีน ไม่ไหวละ Ten of Swords มีการถึงตายแล้วก็จะไม่ปล่อยมือถือ iPhone ของข้า Page of Swords King of Swords Queen of Swords และดูเซลสาวเซลฟ์มั่นใจ ชอบความเป็นคล้ายๆออโรราเนาะ Beauty เอ่อ Sleeping Beauty King of Swords ชอบความเป็นผีเสื้อและมีนก บ่งบอกถึงความเป็นธาตุลมของไพ่ The Sword นะคะ Ace of Pentacles เล็บ งานนี้เล็บมา อีกแล้ว Two of Pentacles Three of Pentacles เอ่อปกติดั้งเดิมมันก็จะเป็นการสามคนช่วยๆกันสร้างเสาหรือสร้างโบสถ์ณขณะหนึ่ง นี่เป็นการสามคนร่วมกันทำงานสเก็ตภาพออกแนวสร้างศิลปกรรม อีกมิติใหม่ของการอ่านไพ่ Four of Pentacles อ้าวเพิ่งเห็น นี่เลยเหยียบไว้เลย ปกติก็จะเห็นได้ชัดกว่าเนาะว่ามีเหรียญห่วงไว้ นี่ก็ต้องสังเกตดีๆเนาะมองผ่านๆจะไม่ค่อยเห็น Five of Pentacles Six of Pentacles มามาโอดี แห่งบายู ให้ของขวัญแก่ผู้ที่อายุน้อยกว่าและผู้ที่ขาดแคลน นิ้วออกแนวนิวออรีนเล็กน้อย Seven of Pentacles Eight of Pentacles โมเดิร์นน่ะ นางทำงานน่ะ แล้วนางก็ได้เงินเหรียญจากการทำงานในในไอเนี่ยวาดภาพเนาะป๊าด Nine of Pentacles อันนี้บอกตามตรงว่าผิดหวังเล็กน้อย ไม่ได้คาดว่า Nine of Pentacles จะออกมาเป็นผู้หญิงในสวนขนาดนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร Ten of Pentacles Page of Pentacles Nine of Pentacles Queen of Pentacles และ King of Pentacles บอกเลยว่า ชอบไพ่เด็กนี้มาก เรามาหลังไพ่ก็จะลักษณะนี้นะคะ สีฟ้า มีความเป็นพาสเทลอยู่เหมือนเดิม สามารถอ่านกลับหัวได้ตามปกติเนาะ ความหนาของไพ่ถือว่าจัดว่าหนาอยู่ณระดับหนึ่ง คุณภาพดีค่ะ มีความเคลือบเงาออกมาชัดเจนแล้วก็ สวยตัดขอบเรียบละเอียดดีค่ะ โอเค และนี่ทั้งหมดก็เป็นการรีวิวไพ่ของ Modern Witch by Lisa Sterle นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ